สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด งามหน้า เอกสารกองทัพหลุด ใช้แอปประสานงานทำ ไอโอ ตะลึง แกะรอยเซิร์ฟเวอร์ อยู่บริษัทเอกชนห้วยขวาง ในโลกออนไลน์มีการแชร์ข้อความจากผู้ใช้ทวิตเตอร์ได้โพสต์เอกสารนำเสนอกระบวนการประสานงาน ในการโพสต์ทวิตเตอร์ของกองทัพไทย โดยระบุถึงแอป 2 ตัวที่ใช้ในการประสานงาน คือ Twitter Broadcast และ Free Messenger ว่าใช้ในการประสานงานโพสต์รวมถึง 17,562 บัญชี ต่อมาผู้ใช้ Twitter รายหนึ่ง ซึ่งเป็นโปรแกรมเมอร์ ได้ถอดแอป Twitter Broadcast ออกมาดู และพบว่ามันเชื่อมต่อไปยังโดเมนที่จดทะเบียน โดยระบุอีเมลเป็นบริษัทแห่งหนึ่ง หลังมีการเปิดเผยเรื่องนี้เพียงชั่วโมงกว่าๆ เว็บดังกล่าวก็หายไป กลายเป็นหน้า 404 ขณะที่แอป Twitter Broadcast และ Free Messenger ก็ถูกถอดออกจาก Google Play ทั้งนี้ โปรแกรมเมอร์คนดังกล่าวระบุว่าแอป Twitter Broadcast ที่ ไอโอ นิยมใช้ และพบว่ามีเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ย่านห้วยขวาง ซึ่งบริษัทดังกล่าวมีการรับงานฝึกอบรมจากรัฐอยู่บ่อยครั้ง โดยมีนักพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์ นักพัฒนาเว็บไซต์ โปรแกรมเมอร์หลายคนมาร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูล ผู้ใช้บัญชีดังกล่าว ระบุในโปรไฟล์ว่าตนเองเป็นนักพัฒนาระบบผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการเขียนโปรแกรมทางคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีความสามารถเฉพาะทางเพิ่มเติมในด้านการจัดทำเว็บไซต์ และได้ทวีตข้อความหลังจากแกะรอยบัญชี ไอโอ ของไทย ไอโอ หรือปฏิบัติการด้านข่าวสาร คือบัญชีผู้ใช้ที่มีพฤติกรรม เผยแพร่แนวคิด สนับสนุนทหารและรัฐบาล รวมทั้งโจมตีฝั่งตรงข้ามทางการเมือง ล่าสุดผู้บัญชาการทหารบก สั่งทีมโฆษกกองทัพบก แจ้งปมจ้างเอกชนทำ ไอโอ ผ่านทวิตเตอร์หมื่นบัญชี ปฏิเสธตอบแนวคิดประกาศใช้อัยการศึก หากสถานการณ์วุ่นวาย พลเอกณรงค์พันธ์ จิตต์แก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก หรือผบ.ทบ.กล่าวถึงกรณีที่มีการเผยแพร่เอกสารข้อมูล โดยอ้างว่ากองทัพบกจ้างบริษัทเอกชน หรือเอาซอร์สทำ ไอโอ ผ่านทวิตเตอร์จำนวนนับหมื่นบัญชีว่า ไม่มี เดี๋ยวให้หน่วยที่เกี่ยวข้องรายงานขึ้นมา ว่าอะไรจริงอะไรถูก อย่างที่ตนเคยบอกไปในเรื่อง fake news อย่างไรก็ตาม จะให้ทีมโฆษกกองทัพบกชี้แจงต่อไป พลเอกณรงค์พันธ์ปฏิเสธตอบคำถาม กรณีมีแนวคิดจะประกาศใช้กฎอัยการศึก หากเกิดสถานการณ์วุ่นวายหรือไม่ พร้อมปฏิเสธ กรณีการใช้ทหารนอกเครื่องแบบเข้ามาดูแล พื้นที่บริเวณหน้าสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนและสนุก .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ